สวัสดีครับพบกับผม Mong Bayn วันนี้อยู่บ้านคนเดียวครับผมนี่ แม่ๆเขาไปเที่ยวทะเลกันครับ วันนี้เราก็ไม่ได้ไปด้วยก็เพิ่งตื่นนอนเลย ก็กะว่าวันนี้ มี หมูย่าง เมื่อคืนหมักหมูไว้ ก็กะว่าจะกินหมูย่างกันซะหน่อย แต่นั่งกินคนเดียวก็นะธรรมดา ชิวๆไปวันนี้ นี่ หมูย่างวันนี้นี่หมูย่างเรา นี่หมูหอมไม่เห็นดิกมืด ก็เดี๋ยวเข้ามาดูกันดีกว่าหมูเตรียมไปแล้วก็เตาเตรียมไปหมดแล้ว คราวนี้ก็จะ มาจุดเตากันดีกว่าเนาะ โอเค ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลย บรรยากาศวันนี้ก็ดีๆสบายๆชิวๆก็เรามาเริ่มกินกันเลยดีกว่าหมูย่างวันนี้ นี่ครับตอนนี้ก็ได้เอาหมูลงเตาไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็รอสุก ก่อนนะครับ ค่อยว่ากันอีกทีนึงวันนี้ก็ แม่มาถ่ายทริปตั้งนานอุ้ย มีนะครับมีน้องมากินด้วยกับเพื่อนน้องมากิน งงนี่ทำอะไรงง เนี่ยมีปลาหมึกครับผม
อะไร
หมึก มีหมู ตารางน่าจะอร่อยใกล้หมดแล้ว
หิว
อ๋อหิว ใช่ไหมหิวจริงไหม
มาก
อ่ะ ผมเมื่อกี้ก็มีพี่ชาย มาคนหนึ่ง เอาไว้ถ่ายนั่งดูหนังอยู่ ก็เลยไม่ได้ถ่ายไปนั่งกินชาอูหลงไป6 ขวดแล้ว หมูก็เหลืออีกไม่กี่ขีดอันนี้ก็ยังพอเหลืออยู่ ครับผมหลังจากกินเสร็จแล้วก็ เตรียมตัวไปเที่ยวครับผมยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนครับผมทีนี้อาจจะยาวหน่อยครับ แต่ว่าแต่งตัวเรียบร้อยครับ ยังไม่รู้ว่าจะไปไหนดี บางแสนหรือบ้านน้องดี ก็คอยติดตามกันต่อกันนะครับผม ก็ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน อาจจะ ถ้าไม่ไปบ้านน้องก็คงไปบางแสนเซอร์ไพรส์แม่หน่อย นานได้เที่ยวทีเนาะโอเค ก็ขอขับรถก่อนดีกว่าเนาะโอเคครับผมหมวกพร้อม กระเป๋าพร้อม เตรียมตัวครับผม สุดท้ายแล้วครับก็มาหาหมู่ที่ฉะเชิงเทรานะครับผมตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วอีกประมาณ10 นาทีครับผมตอนนี้อยู่บนถนนฉะเชิงเทราแล้วครับผมนี่ครับผมบรรยากาศครับตอนนี้ก็มาถ่ายแค่พื้นที่เขาครับผมเดี๋ยวถึงบ้านหมูแล้วเดี๋ยวขอถ่ายทีนะครับผม ขอขับรถก่อนนะครับ นะครับผมแล้วก็ถึงบ้านหมูแล้วครับผมนี่ครับหมูผมครับผมนี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เพิ่งตื่น
แล้วก็ถึงบ้านหมูแล้วครับ เดี๋ยวจอดรถพักก่อนแป๊บนึงแล้วเขาว่ากันไปครับ